ข่าวนี้ กิ๊กค่ะก็มี ห้า วิธียืดตัวให้ตัวเนี่ยสูงขึ้น คืออยากจะบอกว่าสำหรับคนที่อายุเอ่อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีเนี่ย อายุไม่ถึงเนี่ยก็น่าจะทำได้ อย่างเช่นข้อแรกค่ะ ก็คือการกระโดดเชือกนั่นเอง คือกิ๊กอยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็เตี้ยใช่ไหมคะ คือแบบว่า บางคนผู้ชายเนี่ยก็ไม่ค่อยสมส่วน ผู้หญิงเนี่ยก็เตี้ยเหลือเกินแบบเราอ่ะคืออยากเข้าใจไหมว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากที่จะสูง อยากที่จะหุ่นดีเข่าดีใส่อะไรก็สวยอะไรอย่างเงี้ย กิ๊กค่ะก็เลยมีวิธีการ ห้า วิธียืดตัวให้สูงเนี่ยมาบอกกันสำหรับคนที่อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี หรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ อย่างแรกค่ะก็คือ กระโดดเชือกหกร้อยครั้ง Oh my god กระโดดเชือกหกร้อยครั้งนะคะ หรือว่าออกกำลังกายที่มีการยืดใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองเช้าเย็นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเบื่อวิธีที่กล่าวมาเนี่ยก็เต้นแอโรบิกก็ได้ค่ะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเต้นออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้เวลาติดต่อกัน สามสิบถึงหกสิบ นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่ง เอ่อ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง ว่ายน้ำ วิ่งช้าๆ ขี่จักรยาน บาสเกตบอล เทนนิส เดินเร็ว แล้วก็อื่นๆที่แบบมีการกระโดดก็ได้นะคะ ทำให้สูงได้เช่นเดียวกัน การขี่จักรยานมันก็เหมือนกับการยืดขาด้วยเนาะ ข้อที่สองค่ะ ดื่มนมวันละสองแก้ว หลังอาหาร เช้า ก็คือเอาใหม่ ดื่มนมวันละสองแก้วหลังอาหารเช้าหลังอาหารถูกต้องไหมคะ เพราะนมวัวเนี่ยไม่เพียงอุดมไปด้วยแคลเซียมและก็สารอาหารต่างๆเท่านั้นนะ แต่ยังมีสารอาหารบางอย่างที่ทำให้สูงขึ้น หรือว่าทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยใหญ่นั่นเอง เป็นสารอาหารที่สำคัญอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการสูงขึ้นนะคะ นี่คือก็จะเอ่อทานหลังอาหาร ดื่มสองแก้วหลังอาหาร เวลาเช้านะคะ ข้อที่สามค่ะ นอนเวลาประมาณสามทุ่มขึ้นไป ยังไงงง เอาใหม่ นอนเวลาประมาณสามทุ่มขึ้นไปก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ ห้ามนอนหลังเที่ยงคืน และนอนให้เพียงพอเพราะว่าฮอร์โมนความสูงเนี่ยจะหลั่งตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้านั่นเอง ข้อที่สี่ค่ะ กินอาหารให้ครบสามมื้อ เช้ากลางวันเย็น สารอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะ ข้อที่ห้า งดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำอัดลม งดสูบบุหรี่ เท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่จะทำให้โอกาสสูงเนี่ยน้อยลงเหมือนกัน ถ้าคุณทำห้าข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ภายในหนึ่งเดือนหรือว่าสามสิบวันของเรานั่นเอง รับรองว่า ได้คุณเนี่ยได้สูงเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งจุดสามศูนย์ เซนติเมตร แต่ต้องทำทุกวันนะคะ เน้นคือต้องทำทุกวันนะคะ โอ้ มันคงจะยากเนอะแบบบู <laughs> น่ารักอ่ะ โอเค วันนี้ก็เอ่ออยากจะแบบให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปทำกันดูนะคะ เผื่อใครจะสูง แต่ใครที่สูงอยู่แล้ว เป็นเปรตอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำ ก็อยู่อย่างนั้นไป ก็แบบ เออก็ไม่ต้องทำอะไร ก็คือกินนมตามธรรมดา เดี๋ยวมันก็ไม่สูงแล้วแหละเนาะ อย่าสูงมากเลย สูงมากก็ไม่หล่อนะคะ บ๊ายบาย